ครับพบกับผมน้องโจนะครับจากบริษัท NL Auto Car วันนี้มีรถมานำเสนอ 1 คันนะครับเป็น TOYOTA VIOS นะครับปี 2015 เครื่อง 1.5 นะครับรถที่เต็นท์ของเรามีหลายสีด้วยเลยนะครับตอนนี้ก็จะเป็นสีขาว สีเทา สีดำสีแดงนะครับผม ง่ายๆเลยครับตอนนี้พบกับโปรโมชั่นใหม่นะครับฟรีจองฟรีจัดนะครับไม่ว่าลูกค้าอยู่จังหวัดไหนก็สามารถทำเรื่องได้ออกรถแค่ 1,000 บาทนะครับผมฟรีจองได้เลยส่งแค่บัตรประชาชนที่อยู่เบอร์โทรศัพท์มาได้เลยนะครับถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับแจ้งได้เลยนะครับเรามีเซลล์มากมายนะครับและโปรโมชั่นอีกมากมายเช่นเดียวกันยกตัวอย่างเช่นนะครับโปรล้อแม็กใหม่ยางใหม่นะครับผมโปรช่วยผ่อนนะครับแล้วก็เป็นชุดแต่งมากมายนะครับผมเดี๋ยวถ้ายังไงเราพาไปดูรถรอบคันกันเลยครับ TOYOTA VIOS นะครับปี 2015 คันนี้เครื่อง 1.5 นะครับเห็นแว็บแรกเลยก็จะเป็นรถแต่งถูกใจวัยรุ่นแน่นอนนะครับจัดทรงมาเรียบร้อยพร้อมล้อแม็กคันนี้สีเทานะครับ ไฟหน้าโฉบเฉี่ยวสวยงามมากเลยครับผมแล้วก็เดี๋ยวพามาดูรอบๆคันเลยล้อแม็กลงให้นะครับเป็นขอบ 15 ล้อ TE 37 นะครับผม สวยๆเลยยางใหม่นะครับเป็นโปรโมชั่นของเราทางนี้เลยนะครับออกรถ 1,000 บาทง่ายๆนะครับถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจอาชีพไหนก็ออกได้ครับอยู่จังหวัดไหนก็สามารถออกได้ครับเดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวเราไปดูท้ายรถกันเลยครับสำหรับ TOYOTA VIOS คันนี้นะครับเป็นรุ่นย่อยของตัว E นะครับเราแถมให้ก็จะมี เซตแต่งนะครับสวยงามมากครับคันนี้ก็จะเป็นรถซิ่งๆเลยจะมีท่อแต่งให้นะครับผมส่วนล้อก็อย่างที่พูดไปข้างต้นนะครับจะเป็นล้อ TE 37นะครับจัดทรงมาอย่างดีถูกใจไว้ขาซิ่งแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวเราไปดูเครื่องกันเลยนะครับผมนี่คือโฉมหน้าของเครื่อง TOYOTA VIOS ปี 2015 นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ VVTi นะครับผมเครื่อง 1.5 นะครับทางเรามีการตรวจเช็คสภาพรถก่อนออกให้อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คทุกอย่างของเหลวในเครื่องนะครับผมเราเช็คระบบแบตระบบไฟให้นะครับผมเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยครับและนี่คือโฉมหน้าด้านในของ TOYOTA VIOS นะครับผมภายในสีดำนะครับสวยสดเลยนะครับเบาะเป็นเบาะผ้านะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power หน้าจอเป็นหน้าจอของอนาล็อกนะครับผมแต่พวกที่บอกเลขไมล์หรือน้ำมันเป็นพวกดิจิตอลนะครับ ระบบกระจกเป็นระบบไฟฟ้านะครับทั้งคันเลยนะครับสวยๆนะครับเรามีวิทยุมีแอร์ให้นะครับแล้วก็เกียร์เป็นระบบ3 speed นะครับง่ายๆเลยนะครับสำหรับคนที่ถูกใจเกียร์ออโต้คันนี้สายซิ่งแน่นอนนะครับภายในกว้างขวางนะครับผมสบายนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนครับภายในเบาะนี่ครับเป็นเบาะผ้านะครับโทนดำนะครับสีเข้ากับตัวรถมากเลยดุดันแน่นอนนะครับถูกใจวัยรุ่นสายซิ่งกันแน่นอนนะครับผมสำหรับลูกค้าที่ท่านไหนที่สนใจ TOYOTA VIOS ปี 2015 คันนี้นะครับผมติดต่อมาได้ที่ NL Auto Car เลยนะครับผม ของเรามีโปรโมชั่นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นออกรถ 1,000 บาทนะครับส่วนลดก็มีให้นะครับล้อแม็กยางใหม่นะครับโปรช่วยผ่อนเราก็มีให้นะครับที่แน่ๆคือจองฟรีนะครับผมถ้าสนใจนะครับติดต่อที่ NL Auto Car ได้เลย ไม่ว่าอยู่จังหวัดไหนก็ออกรถได้ครับผมเดี๋ยววันนี้โจลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ